สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety วันนี้เราจะพักเรื่องของ Excel นะฮะ เราจะมาดูในเรื่องของการทำ Data Studio นะครับ หรือปัจจุบันนี้เขาก็จะเรียกว่า Looker Studio นะฮะของ Google นะครับ เป็นยังไงนะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเหมาะกับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นครูบาอาจารย์นะ เวลาสมมุติว่าเรากำลังตรวจข้อสอบนักเรียน แล้วเรามีงานด่วนที่ต้องไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราเอาข้อสอบของนักเรียนไปตรวจด้วยนะครับ แล้ว แล้วในระหว่างที่เรายังอยู่ต่างจังหวัดเงี้ย เราสามารถที่จะออกผลให้กับนักเรียนนะครับ ให้เข้ามาเช็คเกรด หรือเช็คผลของตัวเองได้นะครับ แบบออนไลน์เลย โดยที่ไม่ต้องมีเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเขียน Code ใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็สามารถที่จะออกผลให้กับ ผู้ที่เข้าสอบเนี่ยได้รู้ผลได้เลยนะฮะ โดยการเข้ามาเช็คออนไลน์นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นหน้าตาตัวอย่างเนาะสมมุติว่านะครับเรานะฮะเป็นผู้รับผิดชอบในการออกผลคะแนนในการ คัดเลือกนะครับ นักเรียนเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม สี่ นะ รอบที่สองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โรงเรียนก็คือบ้านตัวอย่างวิทยาเนาะ ก็จะมีนะฮะให้นักเรียนเนี่ยเขาสามารถกรอกรหัสของตัวเองนะครับ ตามด้วยบัตรประชาชนนะ แล้วก็ผลคะแนนของเขาก็คือจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชื่อนามสกุลรหัสอะไร แต่ละวิชาได้คะแนนเท่าไหร่ คะแนนรวมเท่าไหร่นะครับ แล้วผลการสอบทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเราจะส่งไปนะครับ เราก็คือสามารถเอาลิงก์ตรงนี้นะส่งไปใน ไลน์ นะฮะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปส่งเข้าไปใน ไลน์ กลุ่มให้กับนักเรียนได้นะครับ นักเรียนก็สามารถกดลิงก์เข้ามาเช็คได้นะฮะ สมมุติว่ากดลิงก์เข้ามาแล้วนะฮะ ก็จะมาเจอกับข้อมูลในหน้านี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่านะครับเราก็คือรหัสของการเข้าสอบสมมุติเป็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ขีดด้วยรหัสเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ตามด้วยเลขที่บัตรประชาชนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ สมมุติว่าเรารู้นะ เลขที่บัตรประชาชนกับรหัสของเราแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถเอามาสืบค้นได้ตรงนี้กด enter ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะ ชื่อสมศักดิ์ใจดีรหัส สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะนะครับ คณิตศาสตร์เต็ม สี่สิบห้า ได้ สามสิบห้า ภาษาอังกฤษ สี่สิบห้า ได้ สามสิบห้า ความรู้ทั่วไป สิบ ได้เต็ม สิบ เลยนะฮะ คะแนนรวมทั้งหมด แปดสิบ คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นผลการสอบก็คือผ่าน นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีกราฟให้ดูด้วยว่าแต่ละคะแนนนะฮะ เอ่ย แต่ละวิชาได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ อีกคนนึงนะครับ เอ่อ สมมุติว่าเดี๋ยวดูคนไม่ผ่านสักคนหนึ่งกันละกันเนาะ สมมุติว่าคนนี้นะครับ อ่ะ ลองมาสืบค้นดูนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ก็คือจะไม่ผ่านนะฮะ คือชื่อคุณสมเอ สุขใจ รหัส สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะ คณิตศาสตร์เต็ม สี่สิบห้า ได้ ยี่สิบ ภาษาอังกฤษเต็ม สี่สิบห้า ได้ ยี่สิบ ความรู้ทั่วไปเต็ม สิบ ได้ ห้า ทั้งหมดได้ สี่สิบห้า คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คนนี้ก็คือไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้รับการ รับคัดเลือกเข้า เข้าเรียนต่อกับเรา อะไรประมาณนี้นะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือว่าให้เรานะครับ เอาข้อมูลของเราเนี่ยคะแนนนะครับ มาลงไว้ใน Google Sheet นะครับ ก็คือจะเป็น แอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะของ Google ที่เขามีไว้ให้เราใช้นะครับ สมมุติว่าเราล็อกอินด้วยบัญชี Gmail เข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็มากดตรงนี้นะครับ Google App ตรงนี้นะครับ และมันก็จะมี เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ นานาให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ เราอยากใช้อันไหนก็คือใช้ไปนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขามีอำนวยความสะดวกให้เราได้เยอะมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาใช้ที่ Google Sheet กันนะครับ ก็คลิกที่ Google Sheet ตรงนี้นะครับ พอคลิกมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็อันนี้เดี๋ยวผมปิดไปก่อนเนาะ มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็น งานต่างๆที่เราเคยทำไว้ มันก็จะขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับ อันนี้คือผลของคะแนนที่ที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าบางท่านยังไม่เคยทำก็คือให้มากดที่ตรงนี้นะครับ มาเริ่มใหม่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็มากรอกข้อมูลกันไปเลยนะครับ ว่า ลำดับที่เท่าไหร่ ชื่อนามสกุลนักเรียนอะไรนะฮะ แล้วก็รหัส ประจำตัวเข้าสอบนะครับ เลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็คะแนนแต่ละคะแนนเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแล้วแต่เราจะเก็บข้อมูลเลยนะครับ สมมุติว่าเราเก็บข้อมูลแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ ทำสิ่งที่ผมเก็บมานะฮะ แบบนี้ นั่นก็คือลำดับ นะครับ แล้วก็รหัสชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชนนะครับ รหัสสืบค้นนะครับ รหัสสืบค้นก็คือใส่สูตรก็คือเอาเลขที่ประจำตัวนะครับ รหัสสอบมาขีดกลางนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยรหัสเอ่อเลขบัตรประชาชนนะครับ อันนี้ก็ใส่สูตรเข้าไว้นะครับแล้วก็ระดับชั้นนะครับ อันนี้มมหกนะ อันนี้คือจริงๆเป็นมสี่นะครับ อันนี้ใส่ผิดนะครับมสี่ อ่ะ อันนี้ก็ก๊อปลงมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์เต็ม สี่สิบห้า ได้เขาได้เท่าไหร่นะครับ เราตรวจคะแนนแล้วก็เอามาหยอดไว้ตรงนี้เนาะ ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ความรู้ทั่วไปเท่าไหร่นะครับ คะแนนรวมเป็นเท่าไหร่ก็ใส่สูตรให้มันซ้ำกันมานะครับ ผลการสอบนะครับ ก็เราก็ตั้งเงื่อนไขแล้วแต่จะตั้งนะครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่ว่าถ้า เจ็ดสิบห้า เอ่อ เจ็ดสิบห้า คะแนนขึ้นไปให้ถือว่าผ่านนะครับ ถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ก็คือไม่ผ่าน ก็ใส่สูตร if เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าอันนี้จะใส่เป็นเลขศูนย์ไว้นะครับ เพราะว่าของ Data Studio หรือว่า Looker Studio เนี่ยยังไม่มีการ default ข้อมูลพื้นฐานให้มาเป็น ค่าว่างนะครับ คือเขาจะหยิบข้อมูลจากมากไปน้อยจากน้อยไปมากเนี่ยจะเอาคนแรกตามเงื่อนไขที่เราเลือกมาเลย เพราะฉะนั้นข้อมูลคนแรกเนี่ยสมศักดิ์ใจดีเนี่ยจะถูกเปิดเผยเลย เวลาเขาคลิกลิงก์เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใส่ศูนย์ให้เขาไปก่อนนะครับ เพื่อให้เขาหยิบศูนย์มาแสดง เพื่อจะได้ไม่เป็นการเปิดเผยข้อมูลของนักเรียนคนอื่นๆนะครับ ให้คนอื่นแบบเออเห็นคะแนนของกันอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค สมมติว่าเราเก็บข้อมูลได้ตามนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบเก้า คนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานะครับที่ Data Studio นะครับ ก็มาเปิดลิงก์เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ Data Studio เข้าไปเลยนะครับ data studio dot google dot com นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ปัจจุบันนี้เขาจะเรียกว่า Looker Studio นะครับ ก็คือที่เดียวกันนะครับ มันก็จะขึ้นมาต่างๆ นานาละนะครับ แล้วก็งานที่เราทำกันไว้เมื่อกี้นะครับ หน้าตาที่ผมทำเมื่อกี้คือจะก็คือจะคือเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณครูต้องการทำใหม่ก็คือให้มากดตรงนี้นะครับ รายงานว่างเปล่าตรงนี้ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะเอาแหล่งข้อมูลมาทำเนี่ย จากแหล่งไหนนะครับ ของเราเมื่อกี้เราเก็บไว้ที่ Google Sheet นะครับ เราก็คือจะมาคลิกที่ Google Sheet ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปเลือกชื่อไฟล์นะครับ ก็คือชื่อไฟล์ของเราก็คือผลคะแนนการ ผลคะแนนสอบคัดเลือกนะครับ ที่เราทำไว้ใน Google Sheet เมื่อกี้เนาะคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็คือจะขึ้นมาให้เลยนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วมันมีกี่ชีตเราจะเอาข้อมูลจากชีตไหนมาทำนะครับ อันนี้เราทำไว้ที่ชีตหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะ default มาที่ชีตหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เขาก็คือจะ default ไว้ให้ว่าใช้แถวแรกเป็นส่วนหัว เพราะว่าข้อมูลเราทำเป็นส่วนหัวไว้นะครับ แถวแรกก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็รวมเซลล์ที่ซ่อนหรือกรองไว้ด้วยนะครับ ให้เอามาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มได้เลย นะครับ เขาก็จะดึงข้อมูลนะฮะ ผลคะแนนเนี้ยที่เราทำไว้ใน Google Sheet เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ อ่ะเขาก็จะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคุณกำลังจะเพิ่มข้อมูลลงในรายงานนี้นะครับ เอาเอาผลผลคะแนนการสอบคัดเลือกชีตหนึ่งเนี้ย แน่ใจใช่ไหมนะครับ โอเค ถ้าเราถูกต้องก็กดเพิ่มในรายงานมาเลยนะครับ อ่ะ ก็จะมาละนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ตัวที่เราจะเอามาทำรายงานกันนะครับ เป็นข้อมูลนะครับที่อยู่ใน ชีตเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติอันนี้มันยังไม่พอใจเรา เราสามารถลบไปก่อนได้ เราค่อยเริ่มทำกันใหม่นะครับสมมุติว่าเราลบไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่านะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ โดยการทำส่วนหัวเนาะ เมื่อกี้นะครับเราทำหัวไว้นะครับ แล้วก็มาเขียนตัวหนังสือนิดนึงแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็สมมติว่าเป็นรายงาน ผลการสอบคัดเลือกนะครับ สมมุตินะ อันนี้เอาเป็นสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนฟอนต์ได้อะไรได้นะครับ ตัวหนังสือจะอยู่ตรงนี้นะครับ สีตัวอักษรจะเปลี่ยนไหมนะครับ ปกติเขาจะเป็นสีนี้อยู่ เราจะเปลี่ยนไหม ถ้าไม่เปลี่ยนก็ผ่าน แล้วก็ขนาดนะครับ ไซส์ สมมุติว่าเราเอา สามสิบหกนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ปรับแต่งนิดนึงนะครับ ตามใจชอบได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ที่ ตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะใส่แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือแบบนี้ได้แล้วเนาะ ต่อมาก็มาใส่สีให้เขานิดนึงนะครับ ระบายนิดนึง พื้นหลังและเส้นขอบนะครับ เราก็มาใส่พื้นหลังให้เขานิดนึง สมมุติว่าเอาเป็นสี สีนี้แล้วกันนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ รายงานผลการสอบคัดเลือกเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อมานะครับ ทีนี้เราจะมาทำตัว ตัว key in นะครับสำหรับการ key in นะครับ แล้วก็คือรหัสให้นักเรียนใส่รหัสของตัวเองเนาะ รหัสตามด้วยบัตรประชาชนนะครับ ในการเข้ามาสืบค้นข้อมูลนะครับ ให้เรามาเพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มตัวควบคุมตรงนี้นะครับ แล้วมาเลือกตรงนี้นะครับ เป็นช่อง input นะครับ คือให้เขา input รหัสนะครับของเขาเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ จากตัวนี้เนี่ยมันขึ้นมาเป็นชื่อนามสกุลนะครับ แต่ว่าเราไม่เอาชื่อนามสกุลเนาะ เราต้องการเป็นรหัสสืบค้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเลือกตรงรหัสสืบค้นตรงนี้มานะฮะ แล้วก็เอามาวางทับตรงนี้เลยนะครับ ตรงชื่อนามสกุลนะครับ มันก็จะกลายเป็นรหัสสืบค้นแทนละนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะครับ สมมุติว่า ตรงนี้นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงให้เป็น อ่าตรงนี้นะครับ ขนาดฟอนต์นะครับ สมมุติว่าเราเอาเอาสัก สามสิบ นะฮะอ่ามันก็จะใหญ่ขึ้นละนะครับ ก็คือให้เขาป้อนค่าตรงนี้เข้ามานะครับ ใส่ตรงนี้เข้ามานะครับ อันนี้ได้หนึ่งอันแล้วเนาะ เมื่อเราได้รหัสสืบค้นเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเมื่อนักเรียนเนี่ยกรอกรหัสสืบค้นโดยใส่เลขรหัสประจำตัวสอบ แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนของตัวเองเสร็จปุ๊บ เราต้องการให้โชว์อะไรต่อนะครับ เราต้องการให้โชว์ก็คือชื่อกับนามสกุลของเขา แล้วก็รหัสของเขาเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลนะครับ ว่าถูกต้องจริงนะครับ เราก็จะมาเพิ่มตารางนะครับ เป็นที่เป็นข้อมูลของเขาเอาเข้ามาใส่ให้เขาเห็นนะครับ โดยการมาเพิ่มแผนภูมิตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ตารางนะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ ทีนี้มันก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้มันก็จะมาทั้งรหัสสืบค้นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ทีนี้เราไม่เอานะครับ ตรงนี้ตารางนี้เราอยากได้เป็น รหัส ในการสอบนะครับ รหัสสอบก็คือตรงนี้คำว่ารหัสนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาคำว่ารหัสเนี้ยมาแทนรหัสสืบค้นตรงนี้นะครับ เราก็จะเอามาทับไว้ตรงนี้เลย อ่ะนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นรหัสขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการนะฮะ เอามาแค่รหัสแค่คนเดียวนะครับ สำหรับให้มันตรงกับรหัสสืบค้นข้างบน เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้เราก็จะมาเลือกเป็นนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับจำนวนการแสดงจำนวนแถวต่อหน้านะครับ อันนี้มันจะขึ้นเป็นที่ หนึ่งร้อย default ไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ให้เรามาเลือกแค่หนึ่งนะครับ เพราะเราต้องการแค่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องการให้นักเรียนเห็นข้อมูลของคนอื่นนะครับ ทีนี้มันก็จะโชว์จำนวนแถวนะครับ แล้วก็ record เขาก็คือมันจะนับจำนวน record ที่เจอให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะแสดงจำนวนหน้านะครับ อันนี้ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนักเรียนจะสามารถกดเลื่อนถัดไปเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลของคนต่อๆไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเอาออกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลืม ทีนี้เราก็จะมาเอาออกกันนะครับ โดยที่เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ metric นะครับ metric ก็คือ record count นะครับ ตรงนี้เราก็คือเอาออกนะครับ กดกากบาทออกไปนะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้ละนะครับ แล้วทีนี้ก็เป็นการเรียงลำดับนะครับ จากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะครับ อันนี้ก็คือเราสมมุติว่าเราเอาจากน้อยไปมากเนาะ ก็จะได้เห็นบรรทัดที่เป็นศูนย์เมื่อกี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ตามข้อมูลในใน Google Sheet ที่เราเก็บไว้นะครับ ทีนี้การจัดเรียงตัวกรองก็จากน้อยไปมากเหมือนกันนะครับ ช่วงวันที่อัตโนมัติเนาะ แล้วก็นะครับตรงนี้ สำหรับหน้านี้นะครับ การตั้งค่าหมดแล้วนะครับ ให้มาที่รูปแบบต่อนะครับ ทีนี้พอมาดูดูรูปแบบนะครับ ก็คือจะเห็นว่าแสดงส่วนหัวนะครับ ถูกต้องแล้วเนาะ แล้วก็ลงมานะครับ ใส่สีตารางไหมอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ว่างไว้นะครับ ป้ายกำกับตารางก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีได้นะครับ อันนี้ในส่วนของเนื้อหาของตารางนะครับ มันจะมีหมายเลขแถวอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราจะเอาออกก็คือติ๊กออก นะครับ แล้วต่อมานะครับ ส่วนท้ายของตารางนะครับ มันก็คือจะแสดงเลขหน้านะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนถัดไป record ถัดไป อันนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับ ก็คือติ๊กตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเห็นแค่ชื่อ อ่า เออ ขอโทษครับ ชื่อ อ่า แค่รหัสของนักเรียนคนนั้นคนเดียวแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จัดให้มันสวยงามนะครับ ขนาดแล้วแต่เราจะชอบนะครับ แล้วแต่ที่ว่ามันให้มันพอดีหนึ่งหน้า ก็อาจจะต้องมองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เราได้รหัสแล้วนะครับ ก็สามารถกด copy นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ อันนี้เราจะเอาอะไรต่อนะครับ เอาสมมติว่าเอาเป็นชื่อนามสกุลแล้วกันนะครับ ชื่อกับนามสกุล ทีนี้นะครับ มันยังเป็นรหัสอยู่เนาะ เราก็ไปเอาชื่อนามสกุลมาแทน นะครับ ชื่อกับนามสกุลมาวางไว้ตรงนี้นะครับ รหัสแทน อ่ะนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นชื่อกับนามสกุลนะฮะ มาแล้วนะครับ อันนี้มันจะกว้างไปนิดนึง รหัสมันเล็กๆ อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ เผื่อชื่อนามสกุลมันยาว มันก็จะได้แสดงผลได้เพียงพอเนาะ อ่า ก็ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้รหัสกับชื่อนามสกุลแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำตัว ผลคะแนนนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาผลคะแนนมาแสดงแล้วนะครับ โดยการทำเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเรา insert ขึ้นมาใหม่แล้วกันเนาะ เป็นแผนภูมินะครับ แล้วก็เอาตารางเข้ามาแสดงนะครับ แล้วเราก็มาวางไว้ตรงนี้ นะครับ อันนี้มันก็จะมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือน เหมือนใหม่หมดเลยนะครับ เราก็มาเริ่ม customize กันใหม่นะครับ โดยการใส่ที่คะแนนเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่จากคะแนนก่อนเนาะ เอาเป็นคะแนน คณิตศาสตร์นะครับ สมมุติว่าเราเอาเป็นคณิตศาสตร์ นะครับ แล้วก็เอารหัสสืบค้นนี่เอาออกนะครับ เอาเราจะเริ่มที่คะแนนก่อนเนาะ คณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็ความรู้ทั่วไปนะครับ เราก็ลากมาวางที่มิติข้อมูลได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าเราเอาเท่านี้นะครับ ได้สามแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคะแนนรวมเนาะ คะแนนรวมนะครับ เอามาวาง อ่ะนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาลบนะครับ อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่ามันครบแล้วนะครับ ก็คือคะแนนสามช่อง แล้วก็รวมอีกหนึ่งเป็นสี่ช่องนะครับ แล้วเราก็จะเอา record count ออก แล้วก็จำนวนแถวออก แล้วก็เลขหน้าออกนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันนะครับ โดยการ ที่ matrix นะครับ record count เราก็เอาออกนะครับ มากดกากบาทตรงนี้ นะฮะ แล้วต่อมานะครับจำนวนตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาแค่หนึ่งนะครับ เราก็จะเอาแค่หนึ่งต่อหนึ่ง อ่านะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็คือให้เรียงจากน้อยไปมาก นะครับ การจัดเรียงตัวกรอง การกรองนะครับ จากน้อยไปมากนะฮะ นี่ก็อัตโนมัติถูกแล้วนะครับ แล้วก็กรองแบบข้ามกลุ่ม อันนี้ก็คือให้เลือกถูกไปนะครับ ก็คือตามนี้นะครับ ต่อมาเราจะเอาจำนวนแถวกับเลขหน้าออกนะครับ ก็มาที่รูปแบบ นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาบนสุดนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ ส่วนเนื้อหาของตารางนะครับ ตรงนี้เอาหมายเลขแถวออก แล้วก็ ส่วนท้ายของตารางก็เลขเลขหน้าก็เอาออกนะฮะ แบบนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะจัด นะฮะตามสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ อ่ะแบบนี้ ความรู้ทั่วไปภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ สมมุติว่าเราต้องการจะสลับนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะเอาภาษาเอาคณิตศาสตร์ขึ้นก่อนนะครับ ก็สามารถกดค้างแล้วก็เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ความรู้ทั่วไป แล้วก็คะแนนรวมนะฮะ แบบนี้ นะฮะ อันนี้มันจะไม่เต็มนิดนึงนะครับ ถ้าอยากให้เห็นก็ขยับลากออกมานิดนึง นะครับ จะได้เห็นว่าแต่ละวิชาคะแนนเต็มเท่าไหร่ อ่า นะฮะ ประมาณนี้ สมมุติว่าเอาไว้แบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ ลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เห็น อ่ะ สมมุติว่าเราจะเอากราฟไว้ด้านขวาบน อ่ะ นะครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้นอกจากนี้นะฮะ เมื่อเรานะครับโชว์ตัวคะแนนเป็นตัวเลขแล้ว เราต้องการที่จะโชว์ให้เขาเห็นข้อมูลคะแนนเป็นกราฟด้วยนะครับ เป็นแผนภูมินะครับ เป็นแผนภูมิแท่งเนาะ เราจะเพิ่มเพิ่มสีสันในการแสดงผลอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถเพิ่มได้โดยการมาที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มแผนภูมินะฮะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เป็นแผนภูมิแท่งนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็มาหาที่วางนะครับ อยากจะวางตรงไหนก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบใจเลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาแก้ไขตารางตรงนี้กันนะฮะ โดยนะฮะ มิติข้อมูลนะครับ ช่วงวันที่เนี้ยก็คือเอาเป็นเลขที่บัตรประชาชนเนาะ แล้วก็มิติข้อมูลตรงนี้รหัสจากเดิมมันเป็นรหัสสืบค้นนะครับ แต่ว่าเราต้องการเอาชื่อกับนามสกุลของนักเรียนมาแสดงแทนนะครับ ก็สามารถไปเลือกชื่อและนามสกุลนะฮะ มาวางทับตรงนี้ได้เลย นะฮะ หลังจากนั้นนะครับมิติข้อมูลในเชิงลึกตรงนี้เราจะไม่เอานะครับ เจาะลึกตรงนี้ไม่เอานะครับ แจกแจงเราก็ไม่เอานะ ให้มาที่เมทริกเลยนะครับ เมทริกตรงนี้เนี่ยจากเดิมนะครับ มันเป็น record เขาอยู่นะครับ มันนับจำนวนของ record อยู่นะครับ ให้เราไปเอาคะแนนของนักเรียนมาแสดงแทนนะฮะ โดยการเลือกที่คณิตศาสตร์นะฮะ แล้วก็ความรู้ทั่วไปภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมาวางนะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้เพิ่มเมทริกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้เอานะครับ คณิตศาสตร์ นะฮะ แล้ว record เขาเราไม่เอาก็คือลบไปเลยนะครับ กดกากบาทเนาะ แล้วก็เพิ่มเมทริกตรงนี้นะครับ จากคณิตศาสตร์มาต่อกันที่วิชาภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็นะฮะมาเพิ่มที่นะครับ ความรู้ทั่วไปนะฮะ แล้วก็มาเพิ่มที่ คะแนนรวมนะฮะ สมมุติเอาเป็นคะแนนรวม คะแนนรวม อ่า ตรงนี้ นะฮะ อ่ะ แบบนี้นะครับ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยมันก็จะมาทั้งหมดทุกคนเลยนะครับ ทีนี้เราก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยการเอามาหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนตัวคะแนนที่เป็นตัวเลขแบบนี้นะ เราก็จะมาแก้ไขนะฮะที่รูปแบบตรงนี้แทนนะครับ จาก จากเดิมตัวนี้มันจะเป็นการแสดงผล default ไว้ที่หนึ่งร้อยเนาะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้รูปแบบของตารางนะครับ รูปแบบของกราฟแท่งตรงนี้เรานะฮะ ก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้แทนนะฮะ ตรงแผนภูมิแท่งตรงนี้นะครับ จากเดิมเขาจะ default ไว้ที่สิบนะฮะ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของนักเรียนแค่คนเดียวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ คะแนนรวมเราเอาออกดีกว่าเนาะ มันจะลกไปนิดนึงนะฮะ เราต้องการโชว์แค่สาม สามวิชาให้เขาเห็น อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จัดแต่งนะครับ ให้มันพอดีกับหนึ่งหน้านะครับ ให้มันสวยงามเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟแท่งนะฮะ เพิ่มความสวยงามเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคะแนน นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจัดแต่งเอาเลยละกันนะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราได้นะครับ กราฟแท่งแบบนี้นะครับ เป็นสีสันให้กับคนดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเพิ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือผลสรุปว่าเขาผ่านการคัดเลือกหรือเปล่านะครับ ผ่านหรือไม่ผ่านเนาะ โดยการเราจะเอานะฮะ ผลการสอบสรุปเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับวิธีการก็คือนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถ copy มาจากข้างบนได้เลยนะ เพราะว่าเป็นเป็นข้อมูลของเรียนคนเดียวกันนะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะฮะ แล้วเราก็หาที่วางไป สมมุติว่าผมวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้มันก็คือจะเป็นชื่อนามสกุลอยู่เนาะ เราก็จะแทนที่ด้วยผลการสอบนะฮะ ผลการสอบของเราก็คือเราจะเอามาวางตรงนี้นะครับ มิติข้อมูลนะ วางทับชื่อนามสกุลไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันเปลี่ยนเป็นผลการสอบแล้วนะครับ ทีนี้ เราต้องการที่จะระบายสีพื้นหลังนะฮะ ว่าถ้าผ่านนะครับ ให้ระบายเป็นสีเขียว ถ้าไม่ผ่านให้เป็นสีส้มนะฮะ หรือสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะทำยังไงนะฮะ ก็คือเราสามารถมาแก้ไขได้ตรงนี้นะฮะ ที่รูปแบบ นะครับ แล้วก็นะครับ จัดการรูปแบบตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เรามากดเพิ่ม นะครับ ก็คือ ประเภทสีนะครับ เราจะเอาสีเดียวเนาะ กดการจัดรูปแบบก็คือเราจะบอกว่าผลการสอบนี่แหละนะครับ เงื่อนไขก็คือมีคำว่าเท่ากับนะครับ ก็คือคำว่าผ่าน นะฮะ ผ่าน สมมุติเราเอาเงื่อนไขเดียวเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เอานะครับเราเอาแค่คำว่าผ่านคำเดียวถ้าเป็นคำว่าผ่านคำเดียวแล้วนะครับทั้งแถวเนี้ยเราจะให้ตัวหนังสือเป็นสีอะไรนะครับถ้าเป็นสีเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับตัว A เรามาเปลี่ยนแค่ตรงระบายสีพื้นหลังตรงนี้นะครับให้สมมุติว่ามันเป็นสีเขียวเนาะเอาเป็นสีนี้นะฮะแล้วเราก็บันทึกได้เลย นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มาเพิ่มอีกสีหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าไม่ผ่านนะครับเราก็มากดเพิ่มตรงนี้นะฮะเป็นสีเดียวเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือผลการสอบเนาะอันนี้ก็คือเท่ากับคำว่าไม่ผ่าน เราจะให้เขาระบายเป็นสีอะไรนะครับสมมุติว่าเอาเป็นตัวหนังสือสีขาว นะฮะแล้วก็เอาเป็นพื้นหลังสีแดงละกัน สีแดงนะฮะจะได้เห็นชัดๆเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดบันทึก นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองแสดงผลดูกันนะครับอ่าลองกดดูตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะมันก็จะมาประมาณนี้แหละอันนี้ก็เราก็คือแล้วแต่เราจะเขียนหัวนะครับแล้วก็รหัสสืบค้นอะไรก็ว่าไปนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะจัดแต่งนะครับให้มันลงตรงลงตัวอะไรก็ว่าไปสมมุติว่าเราบีบเข้ามาให้มันเท่าอ่าให้มันเล็กนิดนึงนะฮะประมาณนี้ นะครับแล้วก็อ่าสมมติอันนี้เอาออกมาอีกนิดนึง อะไรประมาณนี้เนาะ อ่าสมมุติว่าเราพอใจแบบนี้แล้วนะครับแล้วเราก็จะ แชร์นะฮะเอาไปส่งให้นักเรียนดูก็คือสามารถกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็รับลิงก์รายงานตรงนี้นะครับแล้วก็กด Copy นะฮะคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแชร์ใน ไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะสามารถกรอกรหัสเข้ามาดูผลการสอบได้เลยสมมุติว่านะครับอันนี้เราดูในฐานะนักเรียนนะฮะสมมุติว่าเราอยู่ที่รหัสนี้นะครับสมมุติว่าเราชื่ออะไรดีสมมุติว่าชื่อ สมปองมากมีนะครับรหัสนี้นะฮะรหัสการสอบ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด รหัสบัตรประชาชนเลขที่นี้นะครับสมมุติว่าเรา จะเอามาสืบค้นละนะครับก็กด Copy นะฮะแล้วก็เอามาวางตรงนี้ นะฮะแล้วก็กด Enter อ่ะเห็นไหมฮะก็คือรหัส สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ชื่อสมปองมากมีนะผลการสอบคือผ่านนะครับคะแนนที่ได้เต็มหมดเลยนะฮะหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่รู้เลขบัตรประชาชนนะฮะหมายความว่าถ้าเพื่อนคนอื่นนะรู้แต่รหัสสอบของเราแต่ไม่รู้เลขที่บัตรประชาชนก็ไม่สามารถเข้ามาดูผลการสอบของเราได้จะมีเฉพาะนักเรียนคนนั้นๆที่รู้รหัสแล้วก็บัตรประชาชนของตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถสืบค้นข้อมูลในส่วนนี้ได้ นะฮะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ